พัดลมฮาตาริ
มาเถิดวันว
คุยเรื่องความรักบนเตียงดีกว่า
ฮะ
นี่เขาเคยนอนบนเตียงกันบ่อยนี่
เวลาเมื่อกี้เห็นบอกว่าอะไรนะดิ้นนอนกินที่
นอนกินที่ไหม
จริงเหรอคะ
อันดับหนึ่ง
คือยังไงคือยังไงคือยังไง
เตียงเนี่ย
เออ
เตียงประมาณ6 ฟุตเนี่ย
เออ
คือหนู
เตียงใหญ่อะว่างั้น king size
เตียงใหญ่
แล้วตัวเราจิ๋วๆแค่นี้สองคนนอนพออยู่แล้วแหละ
ใช่
อืม
อืม
แล้วหมายเขาติดนอนกอดเขาจะกอด
อ่า อ่า
กอดกอดเราเขาจะ
กอดนี่ไอ้คำว่ากอดนี่กอดขนาดไหนเนี่ย
อันไหนกอดให้ดูซิ
กอด กอดได้กอดกอดแค่นี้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 
ไม่ทำไม่ทำเออ
เออก็กอดอย่างนี้กอดอย่างนี้แล้วหน้าจะอยู่อย่างเงี้ย
ถามจริงถามจริง
เพื่อหลับ
แล้วหลับไปก่อนแล้วสะกิด
ไม่เดี๋ยวก่อน
ก็ไม่ตื่น
ไม่ดาวิกาทำไมเธอต้องกอดซุกไซอะไรขนาดนั้นวะเพราะอะไร
ไม่รู้เหมือน
ถ้าไม่กอดอย่างนั้นแปลว่าไม่หลับอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือกอดแล้วแบบหน้าเธอซุกเข้าซอกคอเพื่อนด้วยอย่างเงี้ยนะ
หนูไม่รู้ตัวเลย หนูไม่รู้เหมือนกันอะ
อ๋อเหรอนี่เพื่อนบอกแล้วเนี่ยแล้วหลับไปก่อนเลย
หลับแบบไปเร็วมาก
แล้วเราอะแล้วเราไปใช้คำว่าไป
หนู
ไปเร็ว
เร็วมากใช้คำว่าไปเร็วมากวิญญาณออกจากร่างเร็วมากแป๊บเดียวไม่รู้เรื่องแล้วว่างั้นเถอะ
คือหนูก็ยังไม่หลับหนูก็นอนไม่หลับเพราะว่าเขานอนอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็กอด
เออ เออ เออ
แล้วเขาก็
ร้อนร้อน
กด ด้วยกดด้วยกด
เป่าลม
ไม่เขาเป่าเขาเหมือนเป่าลม
เป่าเป่า เอ้าคือหมายว่าหายใจแล้วลมออกไงแล้วเคลียร์แถวซอกคอ แถวซอกคออย่างวันนี้ก็นอนขนลุก
เอ้ย
หลับไหมแล้วเราหลับไหม
อ๋อหายใจแรงนิดนึงตอนหลับ
ก่อนจะหลับก็นานอยู่
กว่าจะหลับก็นานอยู่เอาเราไม่เฮ้ยไม่
ดันไม่ไปอ่ะ
ศอก ดันไม่ไป
คือมันแน่นมากอะแล้วก็แบบ
ใช้คำว่าดันไม่ไป
อยู่แกหนูต้องแบบโอเค ตอนแรกๆไม่ชินหลังๆเริ่มชินก็หลับง่ายขึ้น
ฮะ โอ้แล้วเขานอนแล้วมีเสียงอย่างอื่นออกมาอีกไหม
โถ กัดฟัน
กัดฟันเหรอกอดกอดกอดอย่างนี้เหรอ
กัดฟันกัด อย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนตัวเองก็เป็น
ไม่ใช่แบบเหมือนกัดกัดกัดอ่ะ
ตัวเองก็มี
เดี๋ยวจริงว่าไม่เดี๋ยวก่อนเราตื่นมาฟังเขาตอนไหนยะ
โอ้โห
เออ
เราหลับไปก่อนเขาแล้วตัวเองรู้ได้ไงว่าเขามีเสียงอื่น
มีอยู่วันหนึ่งค่ะ
อ่ะเหรอ
เออ
มี
เอ้ย
แม่คะฟังนะคะ
ตัวใหญ่ขึ้นมาเลย
ทำไม
มีวันหนึ่งค่ะเขามาเขากลับบ้านดึกค่ะเขามานอนบ้านหนู
อืม อืม อืม
หนูก็นอนตรงกลางค่ะ
อืม
หนูก็ไปเปิดประตูให้เขาเข้ามา
เฮ้ย
เขาก็นอนอยู่นี้ เพื่อนอีกคนก็นอนอยู่นี้หนูก็แบบเราไปก่อนแน่เราต้องหลับก่อนสักแป๊บหนึ่ง
เออ เออ
นี่กล นี่ก็กลแล้วนี่ก็กระตุก อย่างเงี้ยแล้วหนูก็ หลับไม่ได้แล้วเสียท่าแล้วเขาหลับกันก่อน
ไว้เดี๋ยวก่อน นอนแล้วกระตุก
กระตุก
กระตุกด้วยเหรอเอาระเบิดกระแทกเขาอย่างเงี้ยเหรอไม่รู้ตัว
โอ้ยหนูไม่รู้ตัว
เห็นไหม
โอเคโอเค
โถ
อ่ะแล้วกินที่ต้องนอนกินที่เขานอนกิน
ก็ มีอยู่วันหนึ่ง
เห็นบอกว่าเบียดถึงเกือบตกเตียง
ใช่ หนูจะนอนฝั่งซ้ายเขาจะนอนฝั่งขวา
อืม อืม
แล้วหนูก็นอนนอนอยู่สักพักคือหนูก็จะพลิกตัวหนูนอนแบบเบียดไอ้ริมสุดละ
อืมเออเออ
เขาอะคือที่เขาเยอะมากเขาก็จะขยับมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจะดึงผ้าห่มหนูก็ต้องกระชากกลับแล้วเขาก็จะ
โอ้ โอ้โห
กินกินสักพักมากอดกอดแล้วก็ดันดันดันแล้วหนูก็เลยจะพลิกตัวหลบ
เออ เออ
คราวนี้หนูพลิกตัวแล้วหนูก็หันไปอีกทีแล้วหนูคือแบบขาลงไปแล้วข้างแล้วหนูก็เอามือลงไปยันกับพื้นหนูก็เอามือลงไปยันกับพื้นแล้วหนูก็หันมาอุ้ยตกแล้วแล้วหนูก็เลยสะกิดเขาอย่างเงี้ย
หมดแล้ว เออ
แล้วเขาก็ลืมน้ำมา แล้วแบบเฮ้ยจะตกเตียงอ่ะเขาก็เลยบอกว่าเอาเหรอ
เออ
<laughs> แล้วเขาก็นอนต่อ
อ้าว
หนูก็เอ้า แล้วหนูก็เลยต้องลุกออกมาแล้วหนูก็โอเคหนูไม่นอนต่อก็ได้
โถเบียดเพื่อนจนตกเตียงอ่ะ
ไม่เขาแสดงว่าเป็นคนชอบนอน
หาหนาวไง ชอบ แซ่
เบียดเบียนเบียด
มันจะได้อุ่นๆอ่ะ
อ่านอนกอดนอนกอดเนี่ยอีกคนหนึ่งหนีไอ้นี่ก็ไล่กอดไล่กอดไล่กอด
ใช่
ใช่อันนี้หนีแต่อันนี้เป็นออกแนวแบบ
อ่า
เป็นไงคะ
ไม่หนีกายกลับ
รับมือ
เป็นแนวแบบลุก
รับมือ
มายังไงมายังไงยังไง
หนูกอดปุ๊บเขากอดกลับ
คือเขาจะเข้ามากอดใช่ไหมคะหนูไม่หนีค่ะหนูกอดกลับเลย
ยังไง ใช่ เออ นึกถึงภาพที่เกิดขึ้น อีกสองคนนวลเนี่ยเป็นเหมือนงูเหลือมรัดเด็ก
ไม่แล้วเอาอันที่พูดถึงอันนี้ก็โอเคไงเพราะไม่มีใครเบียดใคร
ตัวใหญ่ อ่า
อาจจะไซส์ใกล้ๆกันด้วยไง
เออ
เขาก็เลยแบบจบอยู่กลางเตียงทั้งคู่
ใช่ค่ะ ใช่
เออ
อันนี้โดนเบียดไงกระดึบกระดึบกระดึบไปเรื่อย
เออ ใหม่ดาวิกานี่ตอนสมัยเป็นนักเรียนนี่เป็นดาว แบบดังไหมของโรงเรียน
ดัง
เออ
ๆอืม
เขาสวย
ทุกคนต้องรู้จักอะเนาะ
อ่าเขาสวย
นี่ทุกคนต้อง
ทุกคนรู้จัก
อ๋อใช่
รู้จัก
เป็นลูกครึ่งแล้วก็แบบ
อืม
คิดไหมว่าตอนนั้นเราเป็นเพื่อนกันนะแบบใหม่ดาวิกานี่คิดว่าวันหนึ่งเขาจะโอ้โหแบบเป็นนางเอกระดับพันล้านนี่
สวย
อืม
ทำรายได้มากสุดของประเทศแล้วนะตอนนี้
ใช่
ไม่คิดถึงขนาดนั้นอ่ะไม่คิดว่าจะดังขนาดเนี้ย
จริง โอ้ เออแต่คิดว่ายังไงเขาอาจจะได้เป็นดาราได้อะไร
อืม
ใช
เงี้ยเหรออ๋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 อ
่
คิดเทียบไหมเคยคิดเทียบไหมเขาก็ ไม่หนีกันเท่าไหร่นะทำไมวะอะไร
เนาะไล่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 
พูดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เนอะ
ไล่ๆอ่ะโอเคอ่ะเออ
เราก็ไล่ๆกันเนี่ย
เรา
ไล่กันตามกันมาติดๆนะ
ก็อยู่กันมาตั้งแต่อนุบาลอ่ะจริงๆต้องเรียกว่าทั้งสามคนที่เขาสนิทกันมากนะคบกันมาตั้งแต่อนุบาลนะถึงจะเมาส์กันได้ขนาดนี้
เออ
อ่า
นะ ถามสามคนดีกว่านะคะประทับใจอะไรที่สุดซึ่งกันและกันบ้างอ่ะ
เออ
น้องเบียร์ก่อนประทับใจอะไร
โหเยอะเลยอะ
อืม
ประทับใจตรงเขาเป็นคนที่ เป็นห่วงเพื่อนมาก แล้วก็เวลาสมมุติเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เขาจะแบบโทรโทรแบบ
จ้ะ
คือถึงแม้เขาจะทำงานแบบเยอะมาก
ทันทีเลยเหรอทันทีเลยเหรอ
เขาก็แบบ พอเขาว่างปุ๊บเขาโทรเขาว่างปุ๊บเขาโทรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม
เป็นยังไงโอเคไหมแบบ
อืม อืม
ถ้าเสร็จเร็วจะไปหานะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือเขาเป็นคนที่แบบเป็นห่วงความรู้สึกเพื่อนมาก แล้วก็เป็นคนที่แบบ ทำอะไรก็ได้เพื่อเพื่อน
อ่าโอ้โห
นี่ ประทับใจ
อ่าน้องน้อง
น้องไมค์
น้องไมค์ครับ
เขาเป็นคนที่แบบให้เพื่อนเต็มร้อยอย่างที่เบียร์บอกอะค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
แบบมีอยู่ครั้งหนึ่ง หนูเป็นลมจำได้ไหม
อันนี้ไปลงกัน
แล้วหนูอ้วนใช่ไหมคะ
ผัดกัน
อืม
เขาก็พยายามจะแบกหนู
อ้าวโถ
ไอ้ที่เข้าแถวปะ
ใช่แล้วแบบว่า
ที่ไหนนะ
ที่เข้าแถวตอนเช้า
พยายามจะแบก
เข้าแถวตอนเช้าอ๋อ
ใช่แล้วตัวเขาก็แค่เนี้ย
เออ
แต่หนูแบบว่า
จะร้อง
พยายามแบกหนู
พยายามแบกเพื่อนโถ
โถ โอเคโอ
แล้วแบบว่า
พยายาม
เค
ช่วงนี้เขา
แบกไปห้องพยาบาลอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ ค่ะ
อืม
อืม
ช่วงนี้เขาก็ยุ่งแต่เขาก็แบบยังเจียดเวลามาให้เพื่อนแบบไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม น้องใหม่ล่ะคะประทับใจอะไรทั้งสองคนนี้บ้าง
เพื่อนสองคนนี้
โอ้โหประทับใจทุกอย่างอะค่ะคือมันแบบประทับใจทุกเรื่องเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อืม อืม อืม
เรารู้สึกว่า
อืม
มันไม่ใช่แค่เพื่อนอะมันเป็นเหมือน
อืม
เนาะ
ผัวเมียกันว่า
เอ้ยไม่ใช่เป็นเหมือนครอบครัวเป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้ว
นอนกอด ขั้นนอนกอดอ่ะกอดแล้วคน่ใส่หูอ่ะ
ใช เออ เป็นเหมือนคนในครอบครัวเดียวกัน
ไม่ ไม่รักจริงไม่ได้เหยินหรอก
ใช่
ไอหยอน
อ่ะ
รับใจมากเป็นเหมือนไม่ใช่แค่เพื่อนเป็นเหมือนครอบ่ครัว
ใช
เออ
เรา
ใช่
เออดีจัง
โอเค รักกันแบบนี้นะวันนี้เพื่อนสองคนเตรียมของมาเซอร์ไพรส์น้องใหม่โอ้ใช่ครับเอาเชิญมาเลยแล้วนี่
ค่ะ เหรอ
พรุ่งนี้เขาบอกพรุ่งนี
พรุ่งนี้เหร้อ
วันที่16 พฤษภา
16
16 พฤษภาเป็นวันเกิด่
วันเกิดน้องใหม
น้องใหม่
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday
มีเพื่อนก็เลยเตรียม
Happy birthday
อ่านให้เขาดู โทษนะจ๊ะ อ้าวอวยพร
อ้าวน้องไม้อวยพรน้องใหม่หน่อยค่ะ
ก็เป็นที่รักอย่างนี้ตลอดไปนะ
อ่าเดีย
มาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวบังหน้าเดียลดลงมานิดนึง
อ่ะ
โอเค
ก็ ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็
จะร้องไห้
เออ
เป็นเพื่อนที่ดีอย่างนี้ตลอดไป มีงานเยอะๆดูแลสุขภาพไม่รู้ว่าหนูพูด
เหรอ เออ
แล้วกัน
โอเคเอา Happy
Happy
birthday to you พี่ใหม่เปล่า โอเค ก็ขอให้น้องใหม่มีความสุขนะครับแล้วก็
ใช่ ขอบคุณค่ะ
เล่นหนังเป็นพันเป็นหมื่นล้านเลยแล้วกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับน้องเดียก็ขอให้สูงขึ้นสูงขึ้น
ไปเรื่อยๆทุกเรื่อง ใช่ ไม่แล้ว
นะครับโตสักที
ทำไมมันต่างกันจังเลยอะเดีย
ไม่แล้ว
เดียบอกว่าเฮ้ยเราตัวเตี้ยจริงว่ะ
นี่ดู
ตัวเล็กหนูเป็นคนตัวเล็กหนูเป็นคนตัวเล็ก
โธ่ ตรงเล็กเฉยๆอ่ะน้องไม้ด้วย
น้องไม้ด้วยขอประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะ
วันนี้ต้องขอบคุณด้วยน้องไม้กับน้องเดียนะคะที่มาร่วมกันย้อนวันวานเรื่องของน้องใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเป็นไงออกทีวีสนุกไหมนี่เห็นตัวเองทีวียังเป็นไงโอเคนะหนูอ่ะตัดต่อขาเพิ่มอีกสักหน่อยนะ
แหมโอเคโอเค
โอเคครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะตามน้องใหม่ไปเที่ยวย้อนวันวานกันนะแต่ที่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้าครับ
เขาน่ารักไซมินิ
ก็ถูกใจอีกแล้วมันอดไม่ไหวใจแตกอีกแล้ว กัดยังไงก็เอาไม่อยู่ ควบคุมไม่อยู่
ค่ะวันนี้ใหม่จะพามาเที่ยวที่ชุมชนเก่าริมคลองค่ะ และที่นี่นะคะก็เป็นหนึ่งใน location นะคะที่ถ่ายเรื่องพี่มากพระโขนงค่ะ
ตัวจริงสวยกว่าในหนัง
ขอบคุณค่ะ
สวย
จะจำไว้ทุกวันว่าเรายังคิดถึงกัน วันวานยังหวานอยู่